ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติ ช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
มาพบกับรายการไฟ
ครับ
ไฟเย็นพบประชาชนครับ
เย็นพบประชาชนนะครับผมคุณทองไฟเย็นครับ
ผมจอมไฟเย็นครับ
ผมพอดไฟเย็นครับ
ครับแล้วก็เช่นเดิมนะครับคุณหลงสนามหลวงก็ standby ไว้แล้วเชิญปาจอมครับ
ครับก็เดี๋ยวทักทายพี่น้องทางหน้าแชทบอกกันครับคุณพอร์ตก็
เออครับ
ก็หน้าเดิมๆครับ
หน้าเดิมๆ
โอเคจบครับ
อ่าจบครับอ่า
วันนี้ง่ายดีนะ
เออ
โอเคเดี๋ยวเขาน้อยใจกันนะไม่ได้เอ่ยชื่อกันนะ
คือไม่ใช่คุณคุณเสือกไปใช้คนขี้เกียจไงมันก็เป็นอย่างนี้แหละ อ่าเชิญป๋าจอมมีอะไรของอาจารย์สมศักดิ์เจียมเชิญครับ
ครับก็มี status ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมนะครับเกี่ยวกับ มีคำ quote หนึ่งของคุณสนธิ ลิ้มทองกุลนะครับ จนกระทั่งมีสัญญาณบางสัญญาณมาถึงผมจู่ๆผมสู้อยู่ก็มีของขวัญชิ้นหนึ่งมาจากราชสำนักผ่านมาทางท่านผู้หญิงบุษบาซึ่งเป็นน้องสาวพระราชินีปรากฏว่าผมแค่ได้รับวันเดียว ผมเข้าไปรับด้วยตัวเองกับท่านผู้หญิงบุษบา โทรศัพท์มาหาผมเต็มเลยป๋าเปรมให้คนสนิทโทรมาพลเอกชวลิตยงใจยุทธทุกคนโทรมาหมดถามว่าจริงหรือเปล่า นะครับยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบมีโค้ดนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ผ้าพันคอสีฟ้านั้นผมได้รับมาก่อนเหตุการณ์วันที่สิบเก้ากันยายนวันที่เราเปิดแถลงข่าวและชุมนุมกันครั้งสุดท้ายที่หอประชุมใหญ่ธรรมศาสตร์จำได้ไหมผ้าพันคอนี้ข้าราชบริพารในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เอามาให้พวกเราคืนนั้นและบอกว่าพระองค์ท่านพระราชทานมาเป็นผ้าพันคอพระราชทานนะครับหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับมีบันทึกคำพูดนี้ไว้ของคุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับแล้วก็คุณคำนวณสิทธิสมานนะครับเขียนในปรากฏการณ์สนธิหน้าสองร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับ เย็นวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าคุณสนธิลิ้มทองกุลได้รับการประสานทางโทรศัพท์จากสุภาพสตรีสูงศักดิ์ท่านหนึ่งให้ไปพบณที่พำนักของท่านไม่ไกลจากบ้านพระอาทิตย์มากนักเมื่อไปพบท่านได้แจ้งว่าตัวท่านและคณะของท่านรวมทั้งผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพขอให้กำลังใจขอขอบใจที่ได้กระทำการปกป้องชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อย่างกล้าหาญมาโดยตลอดขอให้มั่นใจว่าธรรมจะต้องชนะอาธรรมก่อนกลับออกมาท่านได้ฝากของขวัญจากผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพใส่มือคุณสนธิลิ้มทองกุลเป็นกระเป๋าผ้าไทยลายสีม่วงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดประมาณกระเป๋าสตางค์ของสุภาพสตรีที่เห็นทั่วไปในงานศิลปาชีพ เมื่อกลับออกมาคุณสนธิลิ้มทองกุลเปิดดูพบว่าเป็นธนบัตรใหม่เอี่ยมมูลค่ารวม สองแสนห้าหมื่น บาท ไม่ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็ตามความทรงจำที่จะไม่มีวันลืมเลือนไปจบวันตายก็คือครั้งหนึ่งในชีวิตประชาชนช่วยจ่ายเงินเดือนเราโดยตรงนะครับแผ่นดินนี้ช่วยจ่ายเงินเดือนพวกเราโดยตรงก็คือเขาตีความว่า สองแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยคือเงินเดือนที่ประชาชนเป็นคนจ่ายให้ในการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับก็เป็นโค้ดเก่าของคุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับเมื่อหลายปีมาแล้วแล้วก็มีโค้ดต่อมาครับถ้าตัดประเด็นเรื่องเป้าหมายการเคลื่อนไหวของพันธมิตรออกไปนะผมมองว่าสิ่งที่ต้องนับว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายสำหรับการเมืองแบบประชาธิปไตยในประวัติศาสตร์ยุคใกล้มาโดยตลอดคือความล้มเหลวทางการเคลื่อนไหวมวลชนที่เริ่มจากประชาชนเองที่จะกลายเป็นขบวนการที่ถาวรแล้วดอกผลหรือผลประโยชน์ใดๆที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนไหวนั้นก็ตกเป็นของพรรคการเมืองที่มีอยู่ก่อนแล้วที่ในระหว่างเคลื่อนไหวมวลชนแบบนี้ไม่ต้องมาลงแรงด้วยตัวเองเต็มที่พันธมิตรมีความพยายามแปรรูป ตั้งเป็นพรรคการเมืองแต่ล้มเหลวถ้าเราดูย้อนไปถึง สิบสี่ ตุลาหรือพฤษภาสามสิบห้าก็เช่นกันในที่สุดแล้วขบวนการเคลื่อนไหวมวลชนในลักษณะที่เริ่มมาจากประชาชนเองก็ลงเอยกลายเป็นพรรคการเมืองที่มีอยู่แล้วที่ในระหว่างการเคลื่อนไหวนั้น ไม่ต้องลงแรงเต็มที่ได้ประโยชน์ไปนะซึ่งเรื่องนี้ถ้าเราดูจริงๆนะแม้แต่การรณรงค์คัดค้านรัฐธรรมนูญคสช.ที่เพิ่งจบไปก็เข้าข่ายนี้ อันนี้ผมคิดมาตลอดหลายเดือนที่มีการรณรงค์นะแต่ไม่ได้เขียนไปแน่นอนต่างจากพันธมิตรที่ชนะหรือบรรลุในเป้าหมาย แต่ในที่สุดผลประโยชน์ก็ตกกับพรรคการเมืองการรณรงค์คัดค้านรัฐธรรมนูญคสช.ไม่ประสบความสำเร็จแต่สมมติว่าเกิดการรณรงค์ประสบความสำเร็จขึ้นมาผมว่าผลก็จะเป็นทำนองเดียวกันคือพรรคเพื่อไทย อันนี้พูดกันตรงๆจะเป็นฝ่ายได้ประโยชน์ที่สุดโดยที่ระหว่างการรณรงค์นั้นพรรคไม่ได้ลงแรงเต็มที่จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่อันที่จริงแม้แต่ระหว่างการรณรงค์ที่ผลยังไม่ออกมาผมก็รู้สึกแบบนี้นะคือเอาเข้าจริงพรรคได้ประโยชน์ และจะได้ประโยชน์ถ้าชนะจากการรณรงค์มากกว่าคนที่ได้ทำการรณรงค์ที่เป็นประชาชนที่ไม่ใช่คนของพรรคเองนะครับหมายถึงว่าการรณรงค์เนี้ยจริงๆสุดท้ายแล้วประโยชน์มันเป็นของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละนะครับ อีก status นึงครับกระทู้นี้เชื่อมโยงกับกระทู้ที่แล้วนะพูดถึงประเด็นที่ใหญ่สุดของการเมืองขณะนี้ ในวงสนทนากับมิตรสหายหลายท่านเมื่อไม่กี่วันก่อนมีมิตรสหายท่านหนึ่งสรุปแบบรวบยอดฟันธงเป็นคำพูดทำนองนี้ซึ่งผมเห็นด้วยว่าสรุปได้ถูกต้องถามว่าคุณทักษิณเพื่อไทยนปชและบรรดานักการเมืองสังกัดค่ายนี้ พวกเขาคิดจะล้มอำนาจเจ้าหรือเปลี่ยนระบอบไหม คำตอบคือไม่นะอาจารย์สมศักดิ์เจียมแกบอกคำตอบคือไม่แต่ถ้ามีคนอื่นๆทำจนเกิดการล้มอำนาจเจ้าเปลี่ยนระบอบพวกเขาเอาไหมคำตอบคือเอา พูดอีกอย่างประมาณว่าพวกคุณอยากทำก็ทำไปพวกผมไม่ทำด้วยแต่ถ้าพวกคุณทำสำเร็จพวกผมก็เอานี่แหละคือความพิลึกพิลั่นของการเมืองไทยในหลายปีนี้ ด้านที่สำคัญมากด้านหนึ่งของประวัติศาสตร์คือด้านที่เรียกกันว่าความสัมพันธ์เชิงโครงสร้างคือความสัมพันธ์ในลักษณะที่เกี่ยวพันถึงกลุ่มคนจำนวนมากกลุ่มอำนาจในลักษณะที่ล็อกกันอยู่อย่างยาวนานพอสมควรเป็นเหมือนกลไกเป็นสถาบันองค์กรต่างๆทางเศรษฐกิจการเมืองกฎหมายและวัฒนธรรมนะครับไม่ใช่อะไรที่ใครคิดอยากให้เป็นอย่างอื่นก็ทำให้เป็นได้ง่ายๆทันทีแต่ประวัติศาสตร์มนุษย์ไม่ใช่เรื่องของเครื่องจักรหรือแม้แต่เรื่องแบบสัตว์สิ่งมีชีวิตอื่นในธรรมชาติที่ถูกโปรแกรมตั้งไว้โดยพระเจ้าโดยพระพรหมหรือโดยกฎธรรมชาติที่ว่า ต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้โดยละเอียดมนุษย์มีความสามารถในการตัดสินใจในการกำหนดว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรเองได้เช่นกัน ประเด็นสำคัญที่ผมโพสต์ในกระทู้ที่แล้วคือเรื่องนี้ข้อเสนอผมคือวิกฤตประเทศไทย ที่มันมาถึงจุดปัจจุบันคือหาทางออกไม่ได้ส่วนสำคัญมากส่วนหนึ่งมาจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างมากหลายครั้งของทั้งสองฝ่ายที่เป็นคู่ความขัดแย้งกันด้วย เอาตัวอย่างที่สำคัญที่ผมพูดผ่านในกระทู้ก่อนๆกรณีพระราชินีเสด็จงานศพน้องโบ ถ้าไม่ทรงเสด็จ ซึ่งไม่มีพระเจ้าหรือกฎธรรมชาติที่ไหนกำหนดให้พระองค์ต้องเสด็จแน่ๆว่ากันว่าในหลวงเองก็ไม่เห็นด้วยกับการเสด็จแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ห้ามเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์จะเปลี่ยนไปอย่างใด ปรากฏการณ์ตาสว่างจะเกิดขึ้นหรือไม่ถ้าเกิดก็คงไม่ใช่ในลักษณะที่เกิดจากการเสด็จครั้งนี้แน่ในฐานะคนที่ไม่เห็นด้วยกับบทบาทและอำนาจของสถาบันกษัตริย์มานานผมก็ย่อมดีใจเป็นธรรมดาที่พระองค์ทรงตัดสินพระทัยผิดพลาดเช่นนั้น และทำให้คนจำนวนมากตาสว่างขึ้นมาแต่ถ้าผมเลือกได้ผมคงไม่เลือกที่ว่าจะให้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเพราะต้องมีคนมาตายคนหนึ่งคือน้องโบ นี่พูดอย่างจริงใจไม่ควรมีใครต้องมาตายจากความขัดแย้งทางการเมืองเมื่อวานซืนนี้สตรีพันธมิตรอีกท่านหนึ่งที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์นั้นเพิ่งเสียชีวิตลงหลังจากนอนทรมานมาแปดปีแน่นอนกรณีคนตายอย่างไม่ควรแบบนี้มีให้ยกได้ทั้งฝั่งแดงอีกมากมายเช่นกัน แต่ถ้ามองภาพกว้างทั้งหมดของวิกฤตกรณีอย่างเสด็จงานศพน้องโบนี้ก็เป็นตัวอย่างชัดๆของการตัดสินใจผิดพลาดของคนที่ทำให้สถานการณ์การเมืองแย่ลงอย่างที่ผมยกตัวอย่างอื่นๆไปในกระทู้ที่แล้วของทั้งสองฝ่ายนะครับเช่นเรื่องการยึดราชประสงค์ของนปชหรือกรณีเหมาเข่งผมคิดเรื่องนี้ว่าเพราะคิดว่าสำคัญบ่อยครั้งเวลาผมดูกองเชียร์สองฝ่ายด่ากันทางโซเชียลสลิ่มกับควายแดง วี เอส กันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วอดรู้สึกไม่ได้ว่าพวกคุณไม่ต้องการหาทางออกจากวิกฤตนี้กันหรือหรือต้องการหล่อเลี้ยงให้มันสืบเนื่องยาวนานไปเรื่อยๆแน่นอนผมไม่เคยปฏิเสธการถกเถียงหรือกระทั่งการด่าทางความคิดทางประเด็นถ้ามันสำคัญและจำเป็นแต่ที่พูดนี้ซึ่งทุกคนก็คงเห็นว่ามันหมายถึงเรื่องระดับที่กองเชียร์ด่ากองเชียร์ด้วยกันเองเสียเยอะ หรือหลายครั้งเป็นการด่าที่ไม่ถูกด้วยอย่างกรณีล่าสุดเรื่องศศินผมมองว่าหลายคนที่เชียร์เสื้อแดงด่าแบบไม่ถูกเท่าไหร่ที่สำคัญในการด่ากันนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นคือผมคิดว่าทั้งสองฝ่ายมักจะทำราวกับลืมว่าคนที่ตัวเองเชียร์และไม่ด่ามีส่วนสำคัญอยู่ที่ทำให้สถานการณ์มาเลวร้ายแบบนี้ด้วยการตัดสินใจที่ผิดพลาดหลายครั้งกันมาไม่ใช่เรื่องว่ามีแต่อีกฝ่ายเท่านั้นที่เป็นผู้ร้ายบริสุทธิ์ และคนที่ตัวเองเชียร์เป็นพระเอกหรือนางเอกคุณปูเธอเป็นหญิงเป็นนางเอกอะไรบริสุทธิ์หรอกคือ ล้วนแต่ทำความผิดพลาดสำคัญสำคัญมากกว่าหนึ่งครั้งที่มีส่วนให้สถานการณ์มันไม่มีทางออกขนาดนี้กันมาทั้งนั้นครับการตระหนักถึงความสำคัญว่าในประวัติศาสตร์ยังมีส่วนที่สร้างจากการตัดสินใจของมนุษย์เองคือเป็นอะไรที่เราสามารถกำหนดได้ส่วนหนึ่ง แน่นอนไม่ใช่ทั้งหมดหรือตามใจชอบปัญหาเชิงโครงสร้างอะไรที่ว่ามันมีส่วนแน่ และบางทีก็อาจควรช่วยคิดและพยายามกันให้มากกว่าที่ผ่านๆมาว่าเราจะทำอะไรได้บ้างและจะหาทางออกจากวิกฤตนี้ไม่ใช่เอาแต่โทษอีกฝ่ายหรือโทษโครงสร้างมันเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับก็ช่วยกันหา เช่นอันนี้ยกแบบเล่นๆกรณีเล็กๆไม่มีพระเจ้าที่ไหนกำหนดว่าคุณต้องคอยเอาแต่ด่าสลิ่มเป็นต้นนะครับก็คือหมายถึงว่า รูปแบบการด่าเนี่ย มันไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบริสุทธิ์กว่ากันหรอกแต่ว่าอยู่ที่ว่าแต่ละคนมันมีความผิดพลาดในการตัดสินใจที่นำไปสู่สถานการณ์ที่เลวร้ายในปัจจุบันยุคนี้นะครับ เท่านี้ก่อนเดี๋ยวมีอีกช่วงหนึ่งอีกสี่ status นะครับสัปดาห์นี้แกโพสต์เยอะเป็นพิเศษครับเดี๋ยวก็จะเรียนเชิญทางลุงสนามหลวงนะครับวันนี้เรามีกรณีเรื่องคุณสนธิลิ้มทองกุล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเพิ่งลากไปไกลคุยเรื่องไอ้สมศักดิ์เนี่ยวันนี้มันเรื่องจบว่า
อ้าว อ้าวเหรอ ครับ
มันก็วนไม่ไปเกิดสักที
อ้าวเว้ย
ไอ้ที่มันพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะเดี๋ยวจะตอบเป็นข้อๆไอ้เรื่องสนธิเอาไว้ทีหลัง
ครับผมครับ โอเคโอเคที่เราเตรียมกันไว้ไว้ทีหลังเลยนะ
ไว้ทีหลังคือฟังไอ้สมศักดิ์พูดแล้วมันก็ไม่ได้ไปไหนเนี่ย คืออย่างนี้ ไอ้สมศักดิ์เนี่ยฟังดีๆนะกูไม่อยากพูดกับมึงหลายๆรอบนะมึงฟังดี
เขาอาจจะไม่ได้ฟังอยู่ก็ได้
ครับ
ๆเออมึงไม่ฟังมึงก็ไปเปิดเทปฟังก็ได้ใครอยู่ใกล้ๆแต่ผมคิดว่าคงหาคนคุยกับมันยาก ไอ้สมศักดิ์มึงฟังให้ดีๆนะ มึงชอบอ้างทฤษฎีทฤษฎีเนี่ยนะไอ้ที่ที่มึงพูดนี่มันไม่ใช่ คือมึงเอาเหยียบเหยียบนิดๆหน่อยๆมาขี้หมูลาขี้หมาแห้งมาประกอบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็วนอยู่ที่เดิมมาแล้ว ตรงนี้ผมไม่ได้พูดเองนะคือ คนฟังเขารู้ พูดก็อยู่อย่างเดิมแล้วผมคิดว่ามัน มันโพสต์วันนี้วะเนี่ยฮะ
ครับเมื่อวันวัน
โพสต์มากี่ปีแล้ว
นานแล้วครับ
ที่หกวันที่หกครับ
เออ
สี่วันก่อน
ไอ้พันธมิตรตั้งพรรคการเมืองเนี่ยล้มเหลวนะเป็นมวลชนไม่ใช่มวลชน พันธมิตรเนี่ยเขาจ้างมันมาเคลื่อนไหวล้มทักษิณทีแรกเลยเขาจ้างให้นี่ ไอ้อะไรอัญชันบุตรอะชื่ออะไรวะที่โดนฆ่าตายอะ
เอกยุทธ์ครับ
เอกยุทธอัญชันบุตร ไปเปิดเวทีนะไอ้นี่เปิดก่อนสนธิลิ้มนะเปิดอยู่ข้างวัดพระแก้วแล้วมันไม่สักเทส คนต่อมาที่มันมาใช้งานนะนะ คือไปหลอกไอ้ไปใช้เลี้ยวไพรัต ไปสร้างสถานี เก้าสิบสองจุดสลึงหนึ่งอ่ะ เก้าสิบสองจุดสองห้า
ฮะ
ที่ไอ้ tower ของมันทีไบ tower ถนนช่องนนทรีนะ มีอัญชลีไพรีกิจเป็นคน
ไพรีรักษ์
เออไพรีรัตน์เนี่ยนะเออ ไอ้พันธมิตรเนี่ย มันไม่ใช่พรรคการเมืองมันเป็นพวกกวนเมืองคือรับจ้างมาล้มมันก็เคยเชียร์ทักษิณ พอมันอกหัก
ยุคหนึ่งเขาเขาเขา
มันเชียร์อย่างหนักเลยเชียร์แล้วด่าประชาธิปัตย์เป็นหลักเลย
แทบจะ
ทีนี้เจ้าเนี่ยมันเก่งครับเจ้าเขาทำงานเชิงลึกมาก เขาดึงมันมาได้แล้วจ้างมันแล้วมันก็รู้นะ มันต้องบอกว่าไอ้สมศักดิ์พูดเองก็ขัดตัวเอง บอกว่าผ้าพันคอสีฟ้าได้รับใช่ไหมเงินสองแสนห้าที่บอกใช่ป่ะเพราะนั้นมันไม่ใช่พรรคการเมือง มันตั้งขึ้นมาพรรคการเมืองคือประชาธิปัตย์ครับ มันสร้างขึ้นมามันลงสสไม่มีใครเลือกแม้แต่คนเดียว มันไม่ได้สสเลยนะเพราะว่าไอ้คนที่เกณฑ์มาคือประชาธิปัตย์ มันก็รู้ประชาธิปัตย์เครือข่ายศักดินามันพวกเดียวกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เขาลองกำลังดูหรือเปล่าว่าเขาเขามีมวลชนของตัวเองเท่าไหร่ในการเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ได้ลองหรอกมันก็เหลิงเหมือนนปช มันก็คิดว่าคนที่มาม็อบนั้นพวกมันไม่ใช่นะครับ ไอ้พันธมิตรเนี่ยมันเป็นดาวพระเคราะห์ไม่มีแสงในตัวเองมันดวงจันทร์มันต้องรับแสงดวงอาทิตย์ คือรับแสงจากเจ้าจากประชาธิปัตย์นปชก็ต้องรับแสงจากพรรคเพื่อไทยจากทักษิณเพราะฉะนั้นนปชถ้าตั้งพรรคก็ไม่มีคนเลือกครับ
อืมขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มันต้องรู้ว่า ไม่มีใครเลือกเพราะว่าไอ้ที่เขาไปเขาไปเพราะทักษิณไอ้ที่เขาไปเขาไปก็เพราะเจ้า เขานิยมเจ้าไม่นิยมพันธมิตรนะไม่นิยมส่วนที่ ไอ้ระบอบเจ้าเนี่ยมันถึงหนุนกันไง มันให้ความคุ้มครองให้งบประมาณให้เงิน ไอ้สีม่วงผมไม่รู้เป็นแม่หรือเป็นลูกสาวที่รูปร่างมันโอ่งเขาอะนะเพราะไอ้นี่มันชอบสีม่วงฮะ
เอ้ยไปแซวเขาอีกแล้ว
สองแสนห้าเอาจริงจริงจริงๆไอ้คนที่ชอบสีม่วงคุณไม่เชื่อคุณไปสยามดิสคัฟเวอรี่ของเขาเนี่ย
เขาก็ชอบทั้งตระกูลหรือเปล่า
เขาเขาจะไม่ใช่ ไอ้ไอ้นี่
ไอ้ที่เอาเขาเอาผักตบชวาเขา
คุณเป็นคนไทยป่ะคุณเป็นคนไทยป่ะ
เขาเอาผักตบชวาเข้ามาเขาชอบสีม่วงไง
ไม่ใช่คุณเป็นคนไทยป่ะ
คนไทยครับ
สีประจำตัวของแม่นะมันสีฟ้า ของยายทอมเนี่ยมันสีม่วง
อืม
ตรงกับวันเกิดเขาเขาใช้สีม่วงเสมอพ่อนี่ใช้สีเหลืองเออพอดีเอเชียมันเกิดวันเดียวกันมันก็เลย
แล้วเสีย อ๋อ
ใช้เหลืองไม่ได้เพราะมันเหลืองอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ไหมมันเกิดวันเดียวกัน
เสียแม่งซวยจริง
ทีนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะ คือต้องชัดเจนนะครับว่า พรรคการเมืองจะลงมือลงไม้เต็มที่ไม่เต็มที่อย่าไปยุ่งกับเขา เพราะผลประโยชน์ที่ได้นะไม่ใช่พรรคการเมืองได้นะ พรรคการเมืองได้คือประชาชนได้เพราะประชาชนเป็นคนเลือกพรรคการเมืองจริงไหม
ครับ
ๆแล้วสุดท้ายพรรคการเมืองก็ได้ผลประโยชน์อยู่ดีนะครับ
มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ คุณต้องดูประชาชนเหมือนกับว่าคุณกับผมขายของแข่งกัน คุณขายได้ถูกกว่าอร่อยกว่าดีกว่าคุณก็กินของคุณ คุณได้ไอ้จอมได้จริงไหมแต่จริงๆคือประชาชนก็ได้ด้วย
ก็คือถ้าถ้านักการเมืองประชาชนไม่ได้เลือกมามันก็ไม่มีเสียงถูกไหม
นักการเมืองเป็นอาชีพเดียวที่ประชาชนเขาเลือก เพราะฉะนั้นในการพูดกันได้กันไหนว่านักการเมืองได้นักการเมืองได้
แล้วนักการเมืองมาได้จริงไหมครับ
ไอ้ที่เป็นพรรคการเมืองที่เปิดใครจะได้ก็ได้บรรหารก็ได้ เพราะบรรหารมันทำสุพรรณในจังหวัดมึงเลือกกี่ทีมันก็ได้
งั้นแสดงว่าสมศักดิ์ก็พูดถูกสิครับ
ฮะ
งั้นแสดงว่าสมศักดิ์ก็พูดถูกสิครับว่าผลประโยชน์ก็อยู่ที่นักการเมือง
มันไม่ได้พูดถูกว่ามันพูดไปเข้าทาง เพราะนักการเมืองเป็นอาชีพเดียวเออใช่
เขาทางพวกเกียรตินักการเมืองใช่ไหม เขาทางพวกเกียรตินักการเมืองคือเขาเขาไม่ต้องมาจากการเลือกตั้งอะไรเลยเขาไม่ต้องมานั่งเถียงเรื่องนี้เขามาจากการลากเลย
นักการเมืองเนี่ยมันพูดอย่างนี้นะ พรรคการเมืองไม่มีผิดพลาดครับมันมีผิดพลาด คุณบอกว่าพรรคการเมืองผิดพลาด ราชินีราชินีไม่ได้ทำผิดพลาดเนี่ย ไอ้สมศักดิ์มึงอ่านให้ดีกูรำคาญว่ะ
ราชินีไม่ได้ทำพลาด
ยาย ไม่ได้ทำพลาดครับ
สมศักดิ์ครับ
ตรงไหน
เงินเนี่ยนะไอ้บอร์ดคือกษัตริย์เนี่ย ให้ไปบอกว่านี่เงินของในหลวงนะสองแสนได้ยินไหม อันนั้นมันไม่ได้ออกเองคือกษัตริย์ให้มันไปครับ
รู้ได้ไงว่าไม่ใช่เรื่องโกหกครับ
แล้วผมถามคุณนะสิบเก้ากันยาผิดพลาดไหมที่ทั้งผัวทั้งเมียออกมาทั้งคู่ผิดพลาดไหม
พลาดครับ
มันมันผิดพลาดทั้งหมดมันไม่ได้ผิดพลาดมันต้องทำเพราะว่าทักษิณมันวางแผนสู้ครับถึงออกมา ไม่ใช่มันอยากจะออกนะ ตอนนั้นมีคนไม่เอาด้วยจะสู้ครับคุณสุวรรณทัศน์ใครต่อใคร ไอ้กองพลเตรียมจะสู้แล้ว ทีนี้เจ้าต้องออกมามาสั่งเองทุกอย่างเองมันถึงไม่กล้าสู้เพราะเจ้าออกมาเอง ทีแรกมันคิดว่าเปรมถ้าเปรมมันสู้ มันมีคนจะสู้นะเตรียมมาลงที่สนามบินไอ้อุตภเปาแล้วเขาบอกไม่ได้แล้วถามมันย้ายข้างแล้วมันไปอยู่กับเจ้าหมด ไม่ใช่ผิดพลาดมันจะเป็นครับ มันต้องออกมาเพื่อการันตี พันธมิตรมันได้ใจนะมันออกมานะ คนไปต้อนรับมีอนันต์ปัญญาชุนด้วยนะ ที่ไปรับงานศพน้องโบคุณไปดูรูปเก่านะ ทั้งอภิสิทธิ์ใครต่อใครนะ ราชินีมันมันไปตรวจทัพ มันไปตรวจทัพเพราะเจ้าสั่งให้ไปคือเจ้ามันไม่ออกเอง มันให้ราชีไปและราชินีถือเงินสองแสน ถามว่าตาสว่างไหม ไอ้เรื่องน้องโบนี่เรื่องเล็กครับ ที่ร้ายกว่านั้นคือมึงไปฆ่าคนที่ราชประสงค์อะแหละ ที่ตายไปร้อยคนเอา sniper ยิงหัว มันยิ่งกว่าน้องโบไอ้น้องโบนี่ก็ธรรมดา คือทุกคนมันรู้แล้วไม่ต้องตาสว่างหรอก ถ้ามันตาสว่างจริงมันต้องมีหนึ่งสอง คนมันรู้ว่ามีแต่คนกระแดะคนกลัวอย่าพูดอย่าพูดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ทำพลาดหรอก ไล่พลาดไม่พลาดไม่เกี่ยวครับหมาป่ากับลูกแกะ ยังไงมันก็ต้องพลาดไอ้สมศักดิ์ กูให้มึงเป็นนายกนะรับรองมึงจะพลาดหนักกว่านี้อีก เพราะมึงจะไปซ้ายก็ผิดไปขวาก็ผิดหายใจก็ผิดไม่หายใจก็ผิด
ที่ที่เคยมีข่าวใช่ไหม
มึงจะทำยังไงก็ผิดสมมุติว่าเอาไอ้เรื่องเหมาเขียนแล้วกัน ถ้ามึงคัดค้านมึงก็ผิดอีก
ผิดแน่นอน
มึงไม่ยอมเจรจามึงไม่ยอมปฏิประนอมใช่ไหมมึงเอาเหี้ยอะไรกันมาถ้ามึงเอามึงไม่มีถูกมีผิดยังไงก็ผิดครับ แล้วมึงอย่าลืมนะ สภามาจากการเลือกตั้งไอ้ความเห็นของมึงเหมาเขียนมันเรื่องของมึงคนเดียวนะ อันนี้ประชาชนเลือกมาทั้งประเทศมึงอย่าบอกเหมาเขียนเรื่องของมึงต่อไปมึงอย่าเลือก
ก็ไม่เลือก
มึงมึงไม่ต้องเลือกเขาแล้วเขาก็ไม่
เขาไม่เลิกอยู่แล้วครับ
เขาไม่เลือกเขาไม่ได้กลับบ้าน
เขา มันไม่ใช่หรอก กูบอกมึงไม่คิดไงก็คิดไปนะ แต่สิ่งที่มึงพูดเนี่ย มันทำให้คนส่วนใหญ่เขาเลือกมึงจะเหมากูก็เหมา ไอ้คนที่มันไม่เอา มันไปเข้าทางคือมึงจะเหมาไม่เหมามึงโดนทั้งคู่แหละ ถ้าไม่เหมาแสดงว่ามึงไม่ยอมเจรจาใช่ไหม เจ้าอะไรแล้วทุกวันนี้มึงเห็นไม่เหมาไม่เหมา คดีของมันนะรอดหมดเลยไอ้ส่วนที่ลิ้นนี่ก็ มันเป็นพรบหลักทรัพย์ซึ่งไม่เกี่ยวกับการเมือง มันจะปล่อยเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เราต้องดูเชิงโครงสร้างครับ ราชินีกับเจ้ามันไม่ได้พลาดหรอก มันก็สั่งกันมาอย่างเงี้ยเพราะมันจำเป็นมันต้องระดม เป็นครั้งแรกนะ ที่ราชวงศ์นี้มันเหนื่อยที่สุด มันไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้นะ เมื่อก่อนมาสู้กับปอ ปอมีทหารนะ แต่ปอบารมีไม่มีปอพยายามสร้าง แต่ปอมันไม่มีเงินมีแต่งบ แล้วปอมีจุดอ่อนคือติดลักษณะทหาร ใช่ไหม ทีนี้ทักษิณมีจุดอ่อนคือทักษิณกุมอำนาจรัฐไม่ได้ เพราะนั้นอำนาจรัฐจริงๆมันไม่มี อำนาจรัฐจริงๆนะ ขอโทษนะ มึงจะย้ายคนคนเดียวยังย้ายไม่ได้เลย
แล้วตอนไทยรักไทยหนึ่งนี่มันก็กุมอำนาจได้ไม่ใช่เหรอครับทำทุกอย่างก็
ไม่ได้
ไม่คือยังไม่มีความขัดแย้งภายในกับตัว
สำเร็จ
มันมีมาตั้งแต่ต้นแล้ว
ราชสำนักนะครับตอนในยุคแรก
ก่อนเลือกตั้งสิบ
ยุคแรกก็สำเร็จ
ร่วม
วัน
ทุกอย่าง
ทำงานร่วมกันนะมีภาพเห็นปรากฏอยู่
ไม่ไม่มันมันมันไม่เอาตั้งแต่ต้นแล้ว ตอนที่กษัตริย์องค์นี้ไปเปิดดาวเทียมไทยคมนะ บอกกับทักษิณเอง คุณไปอ่านตาดูดาวพระสุดวังนะ เขาบอกว่า ท่านเป็นนักธุรกิจที่เก่งตอนนั้นทุกคนชมทักษิณไม่มีใครด่าเลยนะเพราะยังไม่เล่นการเมืองและเป็นคนแรกที่เป็นเจ้าของดาวเทียมประเทศไทยไม่มีใครเคยเป็นเจ้าของดาวเทียมนะ มันไปทำจนสำเร็จ เขาบอกว่าท่านก็เก่งท่านอย่าเล่นการเมือง ก่อนการเลือกตั้งครั้งแรกสิบวันเนี่ย มันเลือกตั้งประมาณหกมกราคมแถวๆนี้ก่อนเลือกตั้งนี่นะ ก่อนเลือกตั้งครั้งแรกสิบวันทักษิณโดน ชี้มูลความผิดโดยปปชว่าซุกหุ้น ตอนนั้นทุกคนเซ็งกันหมดเลยนะทั้งพรรคพังกันหายหมดเลย ทุกคนจิตตก เพราะมันแค่พูดว่าเลือกไปก็ไม่มีประโยชน์ เลือกไปก็โดนสอยและชนะแค่คะแนนเดียวใช่ไหม ตอนศาลรัฐธรรมนูญตัดสินทักษิณชนะแค่คะแนนเดียว ถ้าคะแนนนั้นมันโหวตให้ผิดนะกลายเป็นผิดเลยนะใช่ป่ะ ถ้ามีเพียงแต่คนหนึ่งมันย้ายนะทักษิณซวยเลย ตอนนั้นกระแสที่ว่า จะถล่มมันยังไม่มาแรงแล้วมันยังเตรียมไม่พร้อมผมบอกคุณตรงๆนะ ตอนนั้นที่มันตั้งขึ้นมารัฐธรรมนูญร้อยสี่สิบนะ ตุลาการรัฐธรรมนูญที่มันตั้งขึ้นมายังมีบางคนที่มี common sense นะ บางคนเนี่ย ผมไปคุยกับเขาเขาบอกว่ามันแกล้งกันศาลรัฐธรรมนูญเองเป็นบอกผมเองนะไปนั่งคุยในห้องเนี่ย แต่พอเขาตั้งตัวติดพอยึดอำนาจแล้วนะมีแต่เหี้ยหมดเลยคุณเห็นราชภัฏไหมเพิ่งตัดสินเก้าต่อศูนย์บริสุทธิ์ใช่ป่ะปปช หลังจากนั้นเป็นต้นมาสองพันห้าร้อยห้าสิบแล้วนะ ตุลาการว่าเนี่ยทุกตัวเหี้ยล้วนๆเลยครับคุณด้วยสมชัยสุนทรเป็นตัวอย่าง แต่ทีแรกมันตั้งตัวไม่ติด มันก็เลือกกันไปธรรมดาเนี่ยนะ มันคิดว่ายังไงประชาธิปัตย์ก็ชนะ พอตอนหลังมันมารู้ว่ามันไม่ได้มันต้องปฏิวัติอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้นะครับ สมศักดิ์มึงกลับไปอ่านในทฤษฎีกรรมชี้ของมึงนะ หรือไปอ่านว่าด้วยรัฐการปฏิวัติ ว่าด้วยกลไกอำนาจรัฐ คุณกลับไปอ่านของอาจารย์ปิยบุตรก็ได้ ปิยบุตรเขาจะเขียนเรื่อง รูปการจิตสำนึก การปกครองสมัยใหม่เนี่ยนะ มันใช้ฐานอย่างเดียวไม่ได้ มันถึงต้องใช้ศาลใช่ไหม มันครอบงำศาลในปัจจุบันนะ ปัจจุบัน คณะรัฐประหารมันอ้างอะไรคุณรู้ไหมมันอ้างกฎหมายคุณสังเกตฮะ ต้องลบกฎหมายนะ ไอ้สนธิลิ้มเองผู้จัดการรายสัปดาห์ ไมเว ไม่ใช่แฟงซิเนต้านะไมเวสนธิซิเนต้า
ครับ
ไอ้สนธิมันบอกว่า มันรู้ว่าต้องติดคุก แต่มันไม่อยากให้ใครมากล่าวหา กระบวนการยุติธรรมไทยว่าเป็นสองมาตรฐานคิดดูมันพูดโคตรจะ โอ้โคตรจะดราม่านะ คือมันรู้ว่าต้องติดคุกแต่มันยอม เพื่อรักษามาตรฐานกฎหมายไทย ไอ้สนธิกูถามมึงคำหนึ่งนะ กูไม่เคยลุ้นเรื่องไอ้ที่มึงโกงตลาดหลักทรัพย์ กูลุ้นไอ้ที่มึงยึดสนามบินเนี่ย กูยึดไอ้ที่พ่อมึงให้ยึดอำนาจนี่กู ลุ้นพวกนั้นมากกว่า พวกนั้นส่งผลกระเทือนนะ ไอ้สิ่งที่มึงทำเนี่ยยึดทำเนียบยึดสนามบิน ปิดถนนไอ้พุทธอิสระ ไอ้เทือกสุบรรณพวกนี้กูอยากจะรู้ว่าพวกนั้น มึงไปโกงตลาดหลักทรัพย์กูไม่สนใจหรอก มึงอย่าเอาคนละเรื่องมาปนกัน เพราะฉะนั้นมาตรฐานคือว่า ไอ้คดีการเมืองที่มึงทำให้ประเทศชาติชิบหายเนี่ยนะ ยังไม่ได้ตัดสินเลยนะ
ครับ
จริงป่ะมึงไม่ได้ปลุกม็อบคนเดียวไอ้จำลอง มึงไปยึด มึงบุกเข้าไปในตำรวจนครบาลไปยึดทำเนียบเขามีรูปพวกมึงเจ็ดสิบกว่าคนนะ ไม่เคยมีใครโดนจับเลย ไล่ทหารเหี้ยๆที่มันยิงเสื้อแดงราชประสงค์ตายไปเกือบร้อยคนเนี่ย กูถามว่ามีใครโดนจับไหม
ไม่ไม่มีครับ
แต่ละคนไอ้จอมรู้ดีไพบูลย์คุ้มฉายาอยู่กระทรวงยุติธรรม
ดาวพงษ์
ไอ้เหี้ยนี่คุมทหารไปยิงคนในวัดปทุม
ดาวพงษ์ดาวพงษ์
ไอ้ดาพงศ์อีกคนหนึ่งคุมอะไรกระทรวงอะไรคุณรู้ไหม
ศึกษาธิการ
ไอ้ดาพงศ์ศึกษาธิการสอนนักเรียนยิง sniper มึงเอาไอ้มือเปื้อนเลือดในดาพงศ์ไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยนะไปเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการ กูอยากจะรู้ตรงนี้มากกว่าว่าความยุติธรรมอยู่ตรงไหน ไอ้พวกเหี้ยนี่เป็นอาชญากรทุกคนนะ ทั้งอภิรัชต์คุณสมพงษ์ใครต่อใครใช่ไหม ไอ้นี่ความยุติธรรมมึงมาอ้าง เพราะฉะนั้นนะครับ คุณอย่าไปหลงเล่นในกรอบ สมศักดิ์ก็รู้ดีนะ ว่าอำนาจพวกนี้มันสถาปนา ตั้งแต่สมัยสฤษดิ์ใช่ไหมคุณก็รู้นี่หว่าใช่ป่ะ สมัยสฤษดิ์เลยมีการหมอบกราบมันสถาปนามาห้าสิบปี ไอ้ทักษิณนะอยู่สี่ปีมันถือว่ามันพลาดนะปกติมันต้องฆ่าทิ้งตั้งแต่ปีแรกแล้ว ปกติมันต้องไม่ให้เกิดนะ เพราะฉะนั้น ตอนสนธิบุญกรินยึดอำนาจมันถึงบอกว่าเสียของไง มันมีคนหนึ่งชื่อสะพังกัลยาณมิตรบอกว่าต้องเล่นงานให้เด็ดขาด ครั้งนี้มันถึงใช้คำว่าอย่าให้เสียของ มันจะไม่ยอมให้เกิดอีกแล้ว คุณจะหวังเลือกตั้งจะหวังสารพัดนะ มันการทุกทางแล้ว แล้วยังไงไงนะมันเตรียมมาดีอ่ะ เมื่อก่อนนั้นคุณจะไปเพ้อฝันจะกลับไปเป็นพรรคไทยรักไทยอย่างเก่านะ จะชนะเลือกตั้งได้บริหารนะ forget it ลืมเถอะพี่ ลืมได้เลยครับ มันแก้เกมมาแล้ว
ไฟเย็นพบประชาชน
พ่อผมสอนมาดี สอนให้รู้จักใช้เหตุผล พ่อผมอาจไม่ใช่คนดี แต่ท่านดีในสายตาผม ผมมีพ่อคนเดียว คนอื่นไม่ใช่พ่อของผม พ่อผมวิจารณ์ได้ ไม่เหมือนพ่อของใครบางคน ที่เป็นดังศาสดาผู้ดีเลิศล้ำแต่ห้ามคิดห้ามถามและห้ามวิจารณ์และผมถามว่าจะรู้ได้ไงว่าดีจริง